เออ ประทัดมา เคมาไหม สวยเค เออ เออ มันต้องอย่างงี้ดิวะ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ก็โอเคนะ มา scatter scatter คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม ไม่แนะนำให้เลียนแบบ หรือทำตามนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้าเก้า Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอาแปะทุน สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ มา อือหือ ไม่เข้านะครับ ไม้แรก ไม้สองว่าไง ก็ยังไม่เข้าเหมือนกัน ไม้สาม อือหือ เบ็ดแปดบาทนะฮะ วันนี้รอชมได้เลย จะต้องมีแหละ แตกหนักๆหน่อย อือหือ ยังอีก คลิปที่แล้วก็เสีย คลิปนี้ขอหน่อยดิ เออ อาแปะนอน ว่าไง อาแปะนอน แจกเท่าไหร่ หกสิบสี่บาท โอเค เท่าทุน จังหวะนี้ต้องบวกหน่อยละ ขอหน่อยดิ ขอหน่อยดิ แปะ ขอหน่อย เอาแปะ อือหือ ไม่เข้า ส่วนคนที่ขอมาในคอมเมนต์ฮะ ว่าขอโลมาหน่อย โลมารอ อี พี หน้าได้ไหมฮะ ขอเป็น อี พี หน้าฮะ ทำไม่ทันจริงๆ โลมา เล่นแตกยากหน่อยนะ โลมา เพราะว่ามัน โอ้โห กว่าจะแตกแตกยาก อันนี้มันแตกง่ายกว่านิดนึง เดี๋ยวโลมาเดี๋ยวผมจัดให้ อี พี หน้าฮะ มา อือหือ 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 ไม่เข้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย ขอหนักๆหน่อยดิ หนักๆหน่อย สักพันหนึ่งก็ได้ ช็อตหนึ่ง มา โอ้โห ปลาไม่มาช่องหนึ่งอีก อือหือ เงินนี่ก็เป็นเงินที่เหลือที่ผมเคยกดได้นะฮะ ผมก็ถอนไปหมดแล้ว เหลือ เหลือเศษไว้สองร้อย ผมก็กดต่อไง กดต่อทำเงิน วันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ผมก็กดไปเรื่อยนะ มา โอ้โห ถุงเงินทำไมไม่อยู่ช่องสองอ่ะ อือหือ นิดเดียว ถุงเงิน เสียดาย ถ้างั้นได้เยอะนะเนี่ย เออ ประทัดมา ชิงมาช่องนึง ชิง อื้อหือ ชิงก็ยังไม่มา โอ้โห จะมาได้ไง ใครมีสูตรอะไรหรือเปล่า บอกผมหน่อยก็ได้นะ มีสูตรอะไร คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าจะเอาตัวไหน ไม่ใช่หน้าม้านะฮะ ถ้าหน้าม้าก็ต้องมีพวกวงพวกเว็บต่อนะฮะ อันนี้ผมมาทำคลิปผมอยากเล่นให้ดูเฉยๆว่าได้จริงหรือได้หรือเสียนะฮะ ดูข้างล่างก็ได้ดูคลิปก็ได้ว่าผมมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีเว็บไม่มีอะไรนะ ไม่ได้เป็น โอ้โห เน็ตช้าจังวะ พูดถึงหน้าม้า เน็ตช้าเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ มาดิ อือหื เหลือร้อยเก้าสิบบาทละ bet แปดบาท ลองดู โอ้โห เจทำไมไม่เข้าช่องสองวะ เออ เอาดิ เออ สวยแปดบาท สิบสองบาทละ เออ แต่ก็หลายช็อตมาอีก โอ้ย สิบเจ็ดบาท ก็ขาดทุนอยู่นะ ห้าสิบกว่าบาท หกสิบบาท นิดนึงนิดนึง ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อาแปะมาหน่อยดิอาแปะมาหน่อย scatter แจมแจมหน่อยดิ scatter ขอสักช็อตหน่อยดิ scatter ขอจะสักช็อตหน่อย อือหือถ้า A มาช่องหนึ่งก็สวยนะจังหวะเนี้ยชิงโอ้โหชิงก็ไม่มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย อืม ทำไมบางเว็บทำไมมันแตกดีจังวะหรือว่าหน้ามาหรืออะไรวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ย ฝากแล้วก็กดฝากแล้วก็กดเดี๋ยวผมก็มีได้มีเสียแหละแต่ใครจะลงคลิปเสียล่ะจริงไหม เออผมก็ลงคลิปได้ดิ เดี๋ยวถ้าคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นคลิปเสียเดี๋ยวผมจัดให้เลย หามาดูหรือว่าอยากเห็น ถอนเงินจากเอ่อเว็บจากอะไรก็ลองให้มาดูนะเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าไม่เชื่อ นะจังหวะนี้โอ้โหเจ๊ยังไม่มา อือหือ อะไรวะเนี่ย จะพอได้เงินไหมเนี่ย ขอหน่อยละกัน หาเงินน่ะวันละพันสองพันก็พอละต่อวัน ก็พอมีรายได้เพิ่ม จะได้ไม่ต้องไปทำงานทำอะไรก็พอได้ นะปามาช่องหนึ่งปา เออโอเคอยู่เอมาปามา อือหือยังไม่มาว่ะ ชิงช่องสองปาช่องหนึ่งโอ้ไม่มาว่ะ อือหือ เสียดาย เจ เค ว่าไงโอ้โหสิบก็ไม่มา อืม ชิงโอ้โหชิงช่องสามถ้ามานะมึงเอ้ย เยอะเลยเมื่อกี้ โอ้โหใส่ scatter มาหน่อยดิใส่ scatter ใส่ scatter มาหน่อย กูจะได้กดซื้อฟิลเตอร์แล้วมั้งเนี่ยชักช้าเนี่ยไม่มาทีฮะ โอ้ อ่ะสวยอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบบาทขึ้นเป็นสี่ร้อยสิบสี่บาทละมา ไอ้ อืม โอ้ ชักช้าลีลาเออ หกบาทอือยังอีก อือยัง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  มันจะมาโอ้โหปลาไม่มาช่องหนึ่งบ้างมาสักตัว อือหือ โอ้โห อาแปะแนวนอนกูกำลังจะแตกเลยเฮ้ยไม่มา อือหือยังอีก โอ้โห ก็ยังอีกเหมือนเคยโอ้ย ทำไงวะเนี่ยมา กดฟิลเตอร์แม่งเลย future future ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะ ไปกดไปเลยเสียเวลาเฮีย หมุนฟรีสิบสองครั้งคูณแปด กดอันนี้ ดีไหมสักอันมา เออพอได้ กดอีกสักทีนึงให้มันสิบสองคูณสิบสองแล้วกันเออสวยงามมาดิไป scatter มาแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วแหละสักพันสองพันอืมสิบเก้าบาทโอ้โหสิบเก้าบาทโอ้โหสามสิบแปดบาทโอเคห้าสิบเจ็ดบาทละเท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่สิบบาทร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทโอ้โหสองร้อยกว่าบาทแล้วยังไงกำไรยังไงกำไรกำไรมันโอ้โหน่าจะ scatter เพิ่มนะจังหวะเนี้ยถ้า scatter มาเนี่ยโอ้โหเพิ่มอีกแปดแปด spin นะรอเลยโอ้โหเออสวยงามอยู่หกสิบสองบาทมาดิมาดิมาอีกมาอีกมาอีกโอ้โหสิบช่องหนึ่งไหวไหมโอ้โหเจมาสวยสิบช่องหนึ่งอือหือยังไม่มาอีกสิบช่องหนึ่งโอ้โหไม่มาไม่แตกว่ะคุณผู้ชมอือหือแล้วคุณผู้ชมเล่นได้หรือเสียคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะอยากรู้มากเลยจะได้รู้นะหาแนวทางหาเพื่อนเล่นกันเนี่ยเล่นเอาสักวันละสี่ห้าร้อยหกร้อยก็พอละแต่ผมก็เล่นเป็นพันนะวันหนึ่งวันหนึ่งบางทีหนักหน่อยก็รอบหนึ่งก็สามสามหมื่นสามหมื่นเอาเข้าสามหมื่นก็กดทีละสี่ร้อยสี่ร้อยนี้กดให้ดูเฉยๆว่ามันได้กดทำคลิปไงแต่ส่วนมากหมื่นสองหมื่นอาจจะกดเสียไม่ค่อยกดได้หรอกแต่พวกเงินประมาณนี้มันจะกดกดได้ดีเว้ยไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะต้องกดช่วงดึกๆด้วยนะกดช่วงนี้ไม่ค่อยได้อะไรมาเท่าไหร่เนี่ยโอเคห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทสวยงามอยู่กดไปสี่ร้อยมาหกร้อยแปดสิบสี่ละเพิ่มไปไปอืมว่าไงจังหวะนี้อือยังอีกอืมรออยู่นะรออยู่นะรออยู่นะหกร้อยกว่าบาทแล้วกำไรอยู่สี่ร้อยกว่าบาทเกือบสี่ร้อยสวยงามอีเฮ้ยมาดีช่องหนึ่งประทัดโอ้โหไม่มาวะรออะไรเนี่ยเอ้ยมาหน่อยเหอะจังหวะนี้ว่าไงสวยงามเอออาแปะนอนโอ้โหได้สิบห้าบาทโอ้โหอาแปะนอนทั้งทีแม่งได้สิบห้าบาททำไมไม่ได้ทีร้อยสองร้อยวะโอ้โหอยากต่อยหนักบ้างอะทุนน้อยต่อยหนักไหวไหมล่ะมาดิเออประทัดสวยคิวช่องหนึ่งเออสวยคิวมาสวยเจมาด้วยโอ้โหสวยสี่สิบสี่บาทละสวยงามสวยงามใกล้ละใกล้ละใกล้ได้ละใกล้ถึงความฝันละไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวกด future ให้ดูนะ future รอเลยรอเลยอืม ฟรีสปินซะเนาะ ทำไมไม่มาสักทีเนี่ย เออ สวย โอ้ครึ่งเดียวเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย อือหือ เคก็ไม่มา โอ้โห อืม อะไรวะเนี่ย เออ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ คลิปผมอะ ไม่มีคนมาดูเลยอะ ทำมาคลิปสองคลิปก็ยี่สิบสามสิบร้อยกว่าคนเอง ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย กดติดตามให้หน่อยแล้วกัน นิดๆหน่อยๆ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อนะ ทำให้ดูเฉยๆเนี่ย ก็ไม่ใช่หน้าม้าเลย ถ้ามีหน้าม้ามันก็ต้องมีเว็บมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็ดูดิ ลองดูดิ ถ้าไม่เชื่อ เนี่ย สวยงาม scatter มาแล้ว จังหวะนี้ มา อ่ะ scatter สวย ต้องมา สวย ไป สิบสอง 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 เออ สวย มา สิบ spin สิบครั้ง สวยงาม spin สิบสองดีกว่า เออ ไป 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 เออ สวยงาม spin สิบสองละ มาเลย กดแม่ง หมั่นไส้ ไป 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 มาหน่อย สองร้อยสามสิบ โอเค สวย เออ น่าจะขึ้นเป็นพันแล้วเนี่ย รอบเนี้ย เหลืออีกสิบเอ็ดครั้งอะ มา อืม สวยอยู่ สองร้อยแปดสิบแปด รางวัล เมกะ สวยงาม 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 มา ต่อเลย การหมุนฟรีที่เหลือ เก้า ครั้ง มา อืม ยังไม่เข้า โอ้โห เอไหม อืม เอน้อย ไม่ใส่ เอ ใหญ่มาวะ อืม ประทัดก็ไม่มา โอ้ย ทำไมเงียบเหงาแท้ ทำไมได้แค่สามร้อยกว่า โหล มาหน่อยดิ เออ มาอีก อื้อหือ เฮ้ย สี่ครั้ง สี่ครั้ง ว่ายังไง สี่ครั้ง ไหวไหม ไหวไหม รออยู่นะ ฮัลโหล ไหวไหม เอาสักพันดิ เอาสักพันดิ แตกช็อตหนึ่งสี่ห้าร้อยจะไหวไหม โอ้โห ครั้งสุดท้ายแล้วว่ะ คนดู อื้อหือ สามสิบแปดบาท โอ้โห กระตุกอีก อื้อหือ อะไรวะ เซิร์ฟมันเป็นอะไรวะ ช่วงนี้กระตุกกระตุกอะ อ่ะ โอเค ได้ สี่ร้อยแปดสิบบาท โอเคอยู่ ไหวอยู่ ไหวอยู่ มา ไป เพิ่มเบ็ดสักหน่อย อื้อหือ มังกรน่าจะมาช่องหนึ่งนะ ความจริงอะ ถ้างั้นแจ่มเลย เบ็ดสิบสองบาท ขึ้นเป็นเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะ คนดูรอดูได้เลย เอาสักพันสองพันก็พอแล้วต่อวันอะ มันก็โอเคแล้วนะ สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันก็สบายแล้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ ทุนเนี่ยร้อยสองร้อยเนี่ย ทำไป มันมีบางเว็บมันฝากได้ห้าสิบบาทก็มีนะ ลอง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 ศึกษาดูแต่ผมไม่ให้เว็บหรอก เดี๋ยวหาว่าผมเป็นหน้าม้าหน้าอะไรไม่เอา เออ เล่นให้ดูเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องให้คนรู้ไง เดี๋ยวแม่งฝากเว็บฝากอะไรเดี๋ยวก็ว่ากูเป็นอันนี้อีกแหละ อ่ะ กดเลย อื้อหือ อ่ะ A โอ้โห น่าจะ A เล็กว่ะ อืม แต่เป็น A ใหญ่ โอ้โห เออ สวยงามอยู่ สิบมาช่องสามมาช่องหนึ่ง เออ ปลามา โอ้โห ร้อยยี่สิบ สวย เออ ร้อยสามสิบสี่ เอ้ย พันหนึ่งร้อยแล้ว โอ้โห โอ้โห ได้เงินไปกินข้าวกินขนมแล้วเนี่ย ต่อวันเนี่ย ถ้า ถ้าเดือนหนึ่งก็ได้เท่าไหร่ละ สามหมื่นกว่านะเนี่ย โอ้โห ถ้าได้วันละพัน วันละพันเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะ พูดถึง หักลบนู่นนี่นั่นก็สบายแล้ว ไป อื้อหือ ยังอีก โอ้โห ยังอีก อื้อหือ โอ้โห แตกสักหมื่นสองหมื่นโชว์สินะ คนดูเขาจะได้มาดูเนี่ย อืม คิวมา คิว ช่องหนึ่ง โอ้โห ไม่มาว่ะครับ เออ เคมา สวย สิบมาช่องสาม สวย เออ มาอีกไหม โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ ประทัดไม่มา อืม ขอ scatter หน่อยดิ ลองหา scatter หน่อย scatter มาดิ scatter โอ้โห ก็ยังไม่มา เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะคนดู เพราะว่าผมกักตัว ผมใช้โทรศัพท์อัดเอาอะ เสียงไม่ค่อยดีอะ เดี๋ยวรอสัก สิบสี่สิบห้า วันก็พอดีแหละ ไป กด future แม่งเลย เสียเวลา ได้ก็ได้ เสียก็เสีย ไม่เป็นไร เงินสองร้อยสบายๆอยู่แล้ว สำหรับผมอะ ไป คูณก่อน ตัวคูณก่อน อืม ไป สปิน สิบครั้ง สวย สปิน ไป ต่อเลย คูณเท่าไหร่ คูณสิบสอง เออ สวยงาม คูณสิบสองมาแล้ว มาดิ คูณสิบสี่ เออ สวย คูณสิบสี่อะ คูณสิบสอง เออ สวย สปินสิบสองครั้ง ไปดิ สปินสิบสี่ เอ้ย อย่าตกนะเว้ย เออ สวย ไหวอยู่ ไปต่อ เออ ไปดิ อื้อหือ เสียวว่าบเลยกู ไป ไปก่อน เสียวไม่ไหว <laughs> กดไปก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจริงๆ จังหวะนี้ โอ้โห เสียววาบเลยเมื่อกี้ รอช็อตหน้านะ จัดหนักๆให้ดูจำๆเลย ไป ต่อเลย อื้อหือ โอ้โห ฟรีสปินกู อะไรเนี่ย ยังไม่แตกสักอันเลย เฮ้ย มาหน่อยดิ อื้อหือ มาหน่อย สักเท่าทุนก็ยังดี เฮ้ย สวย หกร้อยกว่าบาทละ อื้อหือ สวยงาม สวยงาม รางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท สวยงามครับ สวยงาม อ่ะ อื้อหือ ห้าสิบเจ็ดบาท มา อีกหกครั้ง ไหวไหมล่ะ มาดิ อาแปะ ขอหน่อย ขอหน่อย อาแปะ มา สวย อื้อหือ สิบไม่มาช่องหนึ่ง รอลุ้นอยู่เนี่ย เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อย แต่ก็กำไรอยู่นะ เรากด future ไปแค่หกร้อยเนี่ย มันขึ้นมาเท่าไหร่ เป็นพันแล้วเนี่ย โอเคอยู่ สวยงาม สวยงาม อือหือ เคช่องสอง เออ สวย เอ เคช่วยหน่อย เออ ประทัดมา แทนเคไปเลย เออ สวยฉิงมาด้วย สวยงาม พันเก้าร้อยแล้วนะครับ พันเก้าร้อย โอ้โห สวย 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 มา ต่อกันไปเลย รีบๆกด รีบๆกลับ รีบๆเสร็จ อย่าไปยื้อให้มันมาก ได้ก็รู้ ต้องรู้จักพอนะ ไม่ใช่ได้แล้วก็จะเอาตลอดนะ เอาเรื่อยๆ ใครเขาจะมาให้คุณตลอดอะ เออ ก็รอ เอาไปเรื่อยๆ ค่อยๆกด ค่อยๆ อันนี้ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวกดไปเรื่อย เดี๋ยวก็ได้เอง ไปต่อ อืม ไป อืม สวย แปดบาท อืม ยังอีก มาอีกดิ มาอีกดิ รออะไรครับ รออะไร มาอีก จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ รออะไรครับ รออะไร ฮัลโหล โอ้โห จะได้กด future โชว์แล้วมั้งนี่ ชักช้าไอ้เหี้ย มาดิ โอ้โห อือหือ คิง โอ้ เอ ไม่มาช่องหนึ่งวะ น่าจะมานะ เอ เล็กอะ เอ เล็กกับ เอ ใหญ่ <laughs> พูด พูดไม่ทัน เอ เล็ก เอ ใหญ่ มา เออ สวยงาม อ่ะ แปะนอนหงาย เออ สองร้อยกว่าบาทละ อื้อหือ ไม่มาเพิ่มวะ สองพันละ สองพันละคุณผู้ชม จากเท่าไหร่นะ คุณเท่า ไอ้ต้นทุนเท่าไหร่นะ สองร้อยกว่าบาทใช่ไหม สองร้อยสี่สิบห้าบาทใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะ จำได้ อืม สวยงาม สวยงาม นี่ก็สองวันละ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรละ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกด ก็รออีกสองวันเข้ามากดก็ได้ ไม่เป็นไร กดไปเรื่อย อ่ะ มันขึ้นมาสามพันกว่าบาทก็ได้ กดไปสักนิดนึง คลิปมันสั้นไป กด กดไปสักนิดนึง เออ สวยงาม scatter มา โอ้โห กูไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ย ได้แล้วแหละ จังหวะนี้ จบละ จบละ น่าจะจบแล้วแหละ ได้อะไรก็เท่านั้นแหละ ไป หมุน spin ไปก่อนจังหวะแรก เออ สวย ไป ต่อเลย อื้อหือ มันสะดุดอะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะเซิร์ฟเวอร์อะ ช่วงนี้โอ้เกมเหี้ยนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน อื้อหือดูกระตุกอีกแล้วอื้อหือ กดเริ่มไปเลยดีกว่ารีบๆจบแม่งเสียอารมณ์ โอ้ไป อืมเก้าครั้งเก้าครั้งโอ้โหเหลือแปด ว่าไงโอ้โหยังอีกอื้อหือรออะไรครับเนี่ยเออประทัดมาเจช่องสองนะ โอ้โหไม่มาว่ะ เหลือหกครั้งหกครั้ง อือหือไม่มา เคสวยเจช่องสองโอ้โหไม่มาคิวก็ได้โอเคสวยอยู่ เหลือสี่ครั้งว่าไง เจมาสวย เอ เออนั่นแหละเต็มช่องไปดิสี่ร้อยสามสิบสองบาทอือหือสวยแตกไปอีกดีเออรออะไรอ่ะ เออนั่นแหละหนักๆดิเออ สวยงามรางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับจังหวะนี้มา อือหือ เออประทัดมา เคมาไหมสวยเคเออ เออมันต้องอย่างงี้ดิวะ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ก็โอเคนะมา scatter scatter อือหือทำไมนะมึงคูณ spin อีกแปดครั้งเนี่ยสบายเลยกู อือหือรางวัล mega สี่ร้อยสี่สิบหกบาทมาอีกสองครั้ง มา หมดละ ครั้งนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้โหกระตุกนิดนึงนะท่านผู้ชม อืมอืม โอเคก็คงแค่นี้แล้วแหละ ก็ สามพันแปดร้อย กว่าๆก็โอเคละนี่ ก็ขอบคุณคนดูนะที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกๆอย่างด้วยนะ นะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ